สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวรุ่นนะคะปากกาหายากมากๆนะคะตัวนี้นำมาฝากกันนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่นค่อนข้างเก่ามากเลยนะคะดูนะคะเก็บไว้สภาพกล่องยังดีมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นปากการุ่นพิเศษคืออะไรคือเป็นปากกา Cross นะคะทอง สิบเค นะคะและที่สำคัญนะคะเป็นปากกาพระราชทานนะคะโอ้ นะคะตัวนี้นะคะเราก็จะมีเอ่อ แกะสลักนะคะว่าพระราชทานนะคะและที่สำคัญนะคะก็จะมีตัว คลิปตรงนี้ด้วยนะคะเป็นโลโก้ สวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวเราลองส่องดูนิดนึง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเห็นนะคะ เดี๋ยวดูเนี่ยนะคะโลโก้ Cross นะคะตรงนี้เป็นตัวรุ่นเดิม Made in ยู เอส เอ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ทอง สิบเค นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น Made in ยู เอส เอ ก็เป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะของตัว Cross Century อ่า นะคะตัวนี้อันนี้เราเปลี่ยนหมึกใหม่เข้าไปนะคะกล่องก็เป็นกล่องแบบ กล่อง original มากๆนะคะตัวนี้ใบรับประกันยังเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว รุ่น original ของ ยู เอส เอ กล่องจะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ นะวันนี้ก็เลยเอาของ ของเก่านะคะมาให้ชมกันนะคะสวยงามมากๆเลย โอเคตัวนี้เป็นตัว Cross Century นะคะด้ามทอง ทองนะคะยังไงก็ยังสวยอยู่แล้วความรู้สึกนะคะตัวนี้นะคะน้ำหนักแล้วก็ตัวทองเนี่ยจะค่อนข้างเนื้อดีนะคะกว่า รุ่นใหม่ๆเยอะเลยนะคะแบบมีน้ำหนักค่อนข้างดีมากๆนะคะสำหรับตัวด้ามนี้ โอเค วันนี้ก็เลยนำมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่มีปากการุ่นเก่าๆนะคะแล้วเป็นรุ่นที่น่าสะสมนะคะก็เก็บเอาไว้นะคะเป็นปากกาที่มีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะคะอย่างนี้ก็เป็นด้ามที่เก็บไว้อย่างดีมากๆเลยโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ